Follow Mee และ Railway Angel ใน EP นี้ครับ เราจะพาทุกท่านมานี่เลย ขึ้น E6 ชินคันเซ็นโคมาชิครับ
วานน้องหลับวันนี้น้องตื่นแล้ว
อยู่กันที่ Akita นะครับ
น้องทนได้
วันนี้เราจะขึ้น Akita Shinkansen ไป Sendai กันจ้า
น้องกำลังตื่นอยู่ น้องตื่นแล้ว
กลัวจะไม่รู้ว่าอยู่ที่ Akita ก็เลยถ่ายกับน้องหมา Akita ไว้ซะหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องผ่านพี่ยักษ์แดงยักษ์เขียวนะครับ วันนี้เราจะเข้ากันที่ชินคันเซ็นเอนทรานซ์ครับ ฝั่งด้านขวามือที่ลูกศรชี้เลย
วันนี้ไปกับคันนี้ครับ โคมาชิ16นะครับ เป็นรถ E6 ครับ เป็น E6 บนเส้นทางสาย Akita Shinkansen นะครับ แต่เส้นทางสายนี้พิเศษอย่างหนึ่งจะมีรถธรรมดาตัวนี้ ที่วิ่งขนานไปด้วย ซึ่งเป็นรถธรรมดาที่วิ่งบนทางชินคันเซ็นนะครับ เป็นรถรางกว้าง 1.435 เมตร จะวิ่งคู่ขนานกันไป รถไปลงไปถึง โตเกียว เห็นไหม ขึ้นกันเลยจ้า แล้ววันนี้ก็จองที่นั่งไว้นะครับ เป็นแถวสุดท้ายเพราะว่าจะได้มีที่เก็บสัมภาระ
りに停まります。車内は電気、トイレを含めましてすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は、周りのお客様のご迷惑。
ออกจาก Akita นะครับขบวนรถจะวิ่งถอยหลังนะครับ ไปถึงที่โอมาการิก่อนนะครับแล้วถึงจะกลับทิศทาง ระหว่างชมวิวนะครับ แนะนำน้อง Akita Shinkansen นะครับรถ E6 นะครับ สร้างมาทั้งสิ้น 24 ชุด ปัจจุบันนี้เหลือวิ่งให้บริการแค่ 23 ชุดนะครับ เพราะว่าชุดหนึ่งได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวไปนะครับ ต่อหนึ่งขบวนเนี่ยจุผู้โดยสาร 338 คนเลยทีเดียวนะครับ ไม่น้อยเลยนะ รถแต่ละคันนะครับก็จะวางเบาะแบบ 2-2 นะครับ ก็คือนั่งคู่คู่ไม่มีเบาะวาง 3 นะ เพราะเป็นรถที่ต้องทำลำตัวแคบ เนื่องจากต้องวิ่งคู่กับรถธรรมดาด้วย Akita Shinkansen นะครับ ความยาวก็คือ 7 คันนะครับ จะได้หมายเลขตู้เป็น 11-17 นะครับ ไม่ใช่ 1-7 นะ เพราะว่าจะต้องไปพ่วงรวมกับโตโฮกุชินคันเซ็นที่สถานีโมริโอกะหรือ Sendai นะครับ
が、お子様の手を取ってご利用ください。キャリーケースをお持ちのお客様にお願いです。キャリーケースが走行中に転がることで、周りのお客様にご迷惑をおかけする恐れや、停車中にキャリーケースがホームや線路上に落下する恐れ。
There is a gap between the train and the platform. In order to prevent children from falling, customers with children should hold hands with their children when using.
Ueno, and Tokyo. All seats on this train are reserved. The ticket for standing is valid for the train and car shown on the ticket. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. Hazardous items are prohibited on trains and in stations. If you notice anything questionable, please notify the conductor or station staff. Furthermore, there are SOS buttons installed near the doors.
まもなく大曲に到着いたします。お出口は左側です。到着後はホームを列車の進行方向へお進みいただきますと、新幹線乗り換え改札がございます。大曲から横手方面、大江線上り普通列車湯沢行き、新幹線乗り換え改札を出て正面の2番線、10時25分の発車です。まもなく大曲です。お出口は左側です。
We will soon make a brief stop at Omagari. Passengers changing to the Ou line, please transfer at this station. The stop after Omagari will be Kakunodate.
ขบวนรถจะวิ่งถอยหลังมาถึงแค่สถานีโอมาการิแค่นั้นนะครับ ออกจากตรงนี้ไปจะกลับทิศทางแล้วครับ เราจะได้นั่งเดินหน้ากันแล้วครับ ส่วนขบวนข้างๆที่จอดอยู่นะครับ เขาก็จะวิ่งถอยหลังนะครับ ไปอะคิตะ เพราะนั่นก็คือโคมาชิหมายเลข1ครับ เที่ยวแรกที่ออกจากโตเกียวมาครับ
の終点東京の順に停車いたします。信号が変わり次第の発車です。ご乗車のままお待ちください。Welcome to the Akita Shinkansen. This is Komachi 16 bound for Tokyo. It's arriving soon.
นานๆจะได้ยิน conductor ของรถไฟประกาศเป็นภาษาอังกฤษสักทีหนึ่งนะครับ ส่วนมากจะประกาศแค่ภาษาญี่ปุ่น ต้องบอกว่าจากอะคิตะถึงโมริโอกะนะครับ ขบวนรถจะวิ่ง top speed แค่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าจอดบ่อยพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ สาเหตุที่วิ่งได้แค่นี้เพราะว่าเขาจะต้องวิ่งรวมกับรถไฟธรรมดาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้ชินคันเซ็นนะครับก็ถูกลดสถานะนะครับลงเหลือแค่ Limited Express แค่นั้นเอง ช่วงที่รถยังวิ่งไม่เร็วนะครับเรามาสำรวจขบวนรถกันดีกว่าดูที่พื้นนะครับแล้วก็ที่กระจกจะเป็นรูปรวงข้าวมีที่วางของนะอยู่ตรงแถวที่1นะครับห้องน้ำเนี่ยไม่ได้มีทุกคันเพราะนั้นเราต้องข้ามครับไปใช้ที่ตู้14ผมนั่งตู้15เราก็จะเจอกับ makeup room ของสุภาพสตรีนะครับหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งแวบจะเจอห้องน้ำแบบชายและหญิงใช้ร่วมกันนะครับไปครับเข้าไปดูข้างในกันนะครับ โถสุขภัณฑ์ก็จะมีระบบอัตโนมัติด้วยนะไฮเทคทีเดียวนะครับ แล้วโถชำระนี่ก็มีฮีตเตอร์ด้วยนะครับนั่งไปแล้วก้นอุ่นมากเลยทีเดียวนะครับ ไปครับนี่ตรงนี้ก็คือที่เช็ดทำความสะอาดโถนะครับเราก็ กระดาษชำระเป็นแบบบางที่เราเห็นอยู่ด้านขวามือนะครับเขาแปะป้ายเลยว่ากระดาษชำระกับที่เช็ดโถเนี่ยทิ้งลงในโถชำระได้เลยเปิดแผ่นนี้ลงมาดูครับอันนี้คือ baby board ครับหรือว่าเป็นแผ่นสำหรับเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กนะครับมีอ่างล้างมือเล็กๆตรงนี้เป็นระบบ auto ครับมีเซ็นเซอร์ เจอกระจกไม่ได้อ่ะถ่ายตัวเองไว้หน่อยเห็นกระจกแล้วนะครับ เปิดล็อกครับเป็นประตูแบบสไลด์บานเลื่อนนะครับเราไปดูห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งเป็นของสุภาพบุรุษล้วนนะครับเป็นโถปัสสาวะนั่นเองดึงเข้ามาครับแล้วก็เข้าไป พี่หมีตัวใหญ่นะแต่ว่าก็ยังหมุนข้างในได้นะครับรอบเลยทีเดียวนะครับไม่มีล็อกนะจ๊ะประตูนี้นะครับเข้ามาแล้วก็ใช้เสร็จก็เดินออกข้างหน้านะครับมีที่ทิ้งรีไซเคิลแล้วก็ที่ทิ้งขยะทั่วไป พื้นรอยต่อตรงนี้เรียบมากเลยนะครับเดินข้ามแทบไม่รู้สึกเลยบันไดทางขึ้นลงแต่ละตู้จะมีแค่ฝั่งเดียวนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นที่นั่งหรือว่าจะเป็นห้องน้ำนั่นเองครับ อยากรู้ว่ารถไฟวิ่งด้วย speed เท่าไหร่นะครับพี่หมีก็เลยลองจับ GPS ดูนะครับขณะนี้ก็วิ่งอยู่ที่130นะครับเป็น top speed ของช่วง Akita โมริโอกะนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือเหตุผลว่าทำไมรถวิ่งแค่130เพราะว่าต้องผ่านชานชาลาที่อาจจะมีคนมารอแล้วก็มีทางตัดเสมอระดับด้วยนะครับเขาก็เลยวิ่งแค่นี้ อย่างที่บอกครับว่ารถสายนี้จะวิ่งคู่กับรถธรรมดาด้วยนะครับ แต่รถธรรมดาที่วิ่งบนทางกว้าง 1.435 เมตรเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจอดเขาก็จะจอดคู่กันแบบนี้เลยครับ แค่ข้ามชานชาลาก็ถึงกันแล้วนะครับ ไม่ต้องข้ามชั้น
ตอนที่ใช้ JR East Wi-Fi นะเป็น Wi-Fi ที่อยู่บนชินคันเซ็นนะครับ ก็ มันนิ่งขนาดดู YouTube ได้สบายๆ
บางช่วงของเส้นทางนะครับก็จะเป็นทางเขาด้วยนะครับ วิ่งคู่กับทางรถยนต์เลย พอขึ้นเขารถก็จะวิ่งช้าลงนิดนึงนะครับ หรือประมาณ 80-90 เท่านั้นเองครับ
低くなっておりますので、足元にご注意ください。田沢湖の次は雫石に停まります。
We will soon make a brief stop at Tazawako. The stop after Tazawako will be Shizukuishi.
ขอไฟเต็มแล้ว นี่มาครึ่งเลย
ご案内いたします。次は盛岡です。10時49分の到着です。お降りのお客様、お手回り品をご準備になりお待ちください。座席特急券、特定特急券でご乗車のお客様、次の盛岡から先は、お席をご利用になる場合には、小町16号と書かれました指定席特急券または指定席券が必要となります。在席特急券では、盛岡から先、お席が空いている場合にも、お席のご利用ができませんので、ご注意ください。
山田線、花輪線、岩手銀河鉄道線はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。盛岡の次は仙台に停まります。
We will soon make a brief stop at Morioka. Passengers changing to the Tohoku Shinkansen, the Tohoku Line, the Yamada Line, the Hanawa Line, and the IGR Line. Please transfer at this station. The stop after Morioka will be Sendai.
ご乗車ありがとうございました。まもなく盛岡です。はやぶさ号と連結をするため、盛岡では3回止まります。3回目の停車では多少車内が揺れる場合もありますので、お立ちのお客様は手すりなどへおつかまりください。はやぶさ号と小町号は相互に運転台があるため、連結後も10号車、11号車の間通り抜けはできません。あらかじめご了承ください。盛岡でお降りのお客様、お忘れ物や落とし物をなさいませんよう、お手回り品をよくお確かめください。連結作業がすべて終わってからドアが開きますので、到着後はドアが開くまで少々お待ちください。お乗り換え列車のご案内です。東北新幹線、やまびこ58号東京行き13番線11時8分の発車です。東北新幹線下りはやぶさ9号新青森行きは14番線10時59分の発車です。東北本線普通列車一ノ関行きは5番線11時4分の発車です。
山田線、快速リアス宮古行き2番線11時9分の発車です。岩手銀河鉄道普通列車八戸行き岩手銀河鉄道ホーム0番線11時25分の発車です。岩手銀河鉄道経由花輪線、岩手銀河鉄道ホーム0番線から12時35分の発車です。お乗り換え列車につきましては、列車の運転状況により行き先や発車番線、発車時刻などが変わっている場合もあります。お乗り換え列車へご乗車のお客様は、ご乗車の前に駅の電光掲示板や放送などにご注意の上ご利用ください。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。まもなく盛岡に到着です。お出口は右側です。Thank you for traveling with us. Have a nice trip.
ที่สถานีโมริโอกะนะครับ ขบวนของเราจะพ่วงรวมกับโตโฮกุชินคันเซ็นครับฮายาบุสะ16 ที่มาจากชินาโอโมริ แต่ว่าเรามาถึงเป็นอันดับ 2 นะครับ มาถึงที่หลังเขาเพราะฉะนั้นก็เลยลงไปดูการต่อขบวนไม่ได้ ระหว่างการต่อนะครับ รถจะจอดหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับ นี่จอดครั้งที่ 1 แล้วนะครับ จอดเพื่อจะเปิดขอพ่วงของรถโคมาชิของเรานะครับ ที่คันที่ 11 นะครับ จากนั้นขบวนรถก็จะขยับอีกนิดนึงนะครับ เพื่อเข้าไปต่อขบวนนะครับ ขยับช้าๆ ไปต่อขบวน ญี่ปุ่นนะครับเขาทำอะไร safety เสมอนะครับ ก่อนจะต่อรถก็ต้องหยุดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถึงจะต่อรถตึ้งเข้าไป แล้วก็ จะต้องจอดรับผู้โดยสาร เมื่อรถต่อพ่วงขบวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นการจอดครั้งนี้ถึง 3 ครั้งด้วยกัน ฮายาบุสะกับโคมาชิลงขบวนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางเป็นรถไฟยาว 17 คันแล้วจ้า ไปครับเรามาดูกันนะครับ ตั้งแต่ต้นเริ่มออกเดินทางจากโมริโอกะเลย จะใช้เวลาเท่าไหร่นะที่ขบวนนี้จะไต่ไปที่ความเร็วสูงสุด 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เดี๋ยวจะหาว่าน้องโคมาชิวิ่งเร็วไม่ได้นะ วิ่งได้นะครับ
本日も東北新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車ははやぶさ号と小町号東京行きです。全車指定席で自由席はございません。次は仙台に停まります。車内は電気、トイレを含めましてすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は、周りのお客様のご迷惑となりませんよう、電気をご利用ください。駅及び車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は、乗務員または駅係員までお知らせください。また、客室の自動ドア付近に SOS ボタンを設置しております。緊急事態には SOS ボタンを押して乗務員にお知らせください。
Welcome on board the Tohoku Shinkansen. This is a Hayabusa and Komachi Super Express bound for Tokyo with stops at Sendai, Omiya, Ueno, and Tokyo. All seats on this train are reserved. The ticket for standing is valid for the train and car shown on the ticket. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. Hazardous items are prohibited on trains and in stations. If you notice anything questionable, please notify the conductor or station staff. Furthermore, there are SOS buttons installed near the doors. Please press the button and And notify the conductor in case of an emergency. The conductor's rooms are in cars 9 and 12. We wish you a pleasant journey.
ご利用くださいまして誠にありがとうございます。はやぶさ16号と小町16号東京行きです。はやぶさ号の車掌、盛岡新幹線です。小町駅の到着時刻をご案内いたします。次は仙台です。11時29分に大宮12時39分、上野12時58分、終点東京には13時4分。列車は17両編成です。1号車から10号車がはやぶさ号、11号車から17号車が小町号です。すべての車両が指定席で自由席は線路に。トイレ、洗面所は車内の入り口上に案内表示のあるデッキにございます。盗難防止のため、現金、貴重品は身につけてご利用ください。車室ははやぶさ号は9号車、小町号は12号車にございます。線路側にございますのでご了承ください。ご利用くださいまして、誠にありがとうございます。お笑顔いたします。皆様今日の
May I have your attention, please? There is a risk that the suitcase will roll over while driving, causing inconvenience to other passengers. Please may fall onto the platform or onto the tracks while the train is stopped. Please use the luggage rack or luggage storage area,
ขึ้นถึงความเร็วสูงสุดก็ใช้เวลาประมาณ
or take care not
6 นาทีนะครับตั้งแต่ออกตัวมานะเดี๋ยวเรามาดูวิวผ่านหน้าต่างกันดีกว่าครับว่ารถวิ่งที่ความเร็ว 320 เนี่ยแหละครับวิวที่เราเห็นนะครับ เดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครับเราก็มาถึงที่เมือง Sendai แล้วจ้าขบวนรถก็เริ่มลดความเร็วนะครับเพื่อจอดที่สถานี Sendai แล้วเราก็จะลงกันที่สถานีนี้ครับสถานี Sendai เพื่อต่อรถอีกขบวนหนึ่งครับส่วนจะต่อรถเป็นขบวนไหนนั้น ไว้รอชมกันใน EP หน้านะครับต่อยก EP นี้ให้เป็นของ E6 Akita Shinkansen เจ้าเดียวเลยละกันครับ
小町行きは11時49分です。石巻行きは12時29分の発車です。まもなく仙台に着きます。
お出口は右側です。
The doors on the right side will open.
Akita Shinkansen ก็พาเรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ และก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกด Super Thanks ให้กับเพจ Railway Angel และ YouTube ช่อง Follow Mee ของเราด้วยนะ